อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ อ่าวันนี้ก็ล้างรถครับ คือ รถน้ำมันไม่ค่อยมีนะฮะ ก็เลย ว่าจะไปเติมก็ ไปเติมไปก็ เดี๋ยวเขาก็เลิกงานกันแล้วนะครับ คือเขาเลิกสิบแปดเนี่ยก็จะจะเลิกแล้ว ก็เลยหยุด หยุดวิ่งแล้วมาล้างรถก่อน เพราะ รถมันเลอะมอมแมมหมดครับ น้ำมันก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณนี้เอง นี่ ไม่อยากให้หมดถังครับ หมดเรื่อง คือ เดี๋ยวเจอทางทางเอียงทางอะไรเนี่ย ทางขึ้นทางลง เดี๋ยวน้ำมันมันดูดไม่เต็มที่นะ ก็ได้เนี่ย เจ้าไดโว่นะครับ ก็ อู้ดูดูก่อน อู้ ทีมงานแต่ละทีมงานนะครับ โอ้ ยังทำงานกันอยู่ครับ เดี๋ยวก็เลิกแล้ว นี่ครับได้ไดโว่ เบาแรงไปอีกแรงหนึ่งครับ ถ้าเมื่อก่อนนะ คือ เราต้องตักน้ำใช้ครุตักน้ำครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ใช้ไดโว่ดูดเอาก็ ล้างล้างรถสบายๆเลยครับนี่ สายก็ประมาณนั่นแหละ กี่กี่เม็ดนะ ตีไปยี่สิบยี่สิบเม็ดเลย นี่ครับ โอ้ โอ้สบายสบายเลยครับ ใส่แล้วก็นู่น ทำการล้างตรงนู่นเลย สายสายน้ำก็ยี่สิบเมตร เบาแรงผมไปเยอะเลยครับ ถ้าเมื่อก่อนก็ถ้าเป็นแหล่งน้ำแบบนี้นะ เนี่ย ก็ต้องถอยรถลงไปแล้ว ลงไปข้างล่างก็น้ำไม่ค่อยลึกนะครับอันนี้ น้ำแห้งแล้วนั่นนี่ น้ำแห้งบ้างแล้วนั่นนี่ ถ้าเมื่อก่อนนี่ หัวเข่าครับ ประมาณหัวเข่านี่แหละ ดูอันนี้แค่ประมาณนี้เอง นี่ ว่ามันอะไรมายน ของนี้ นี่รอยรอยรถผมนั่น มองเห็นไหมนี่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  ผมลงมาลงมาลึกเลย แต่ก็ดี มีน้ำขังอยู่ตรงนี้ก็ได้ล้างรถ ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนน้ำจะแห้งหมดนะ โอ้ถ้าน้ำตรงนี้แห้งหมด ไม่รู้จะไปล้างตรงไหนครับ โอ้หาที่ล้างยากมาก แต่น้ำใสดีนะ น้ำตรงนี้ เดี๋ยวก็ใสแล้วนี่ มันเป็น เอ่อ ดิน ดินลูกรังกับไอ้ดินไอ้เนี้ย ดินดาน แต่ถ้าเป็นพวกดินเหนียวนี่ผมว่า อู้ อย่าหวังว่ามันจะ จะใสให้นะ เดี๋ยวต้องติดเครื่องยกดัมอีก บางอย่างผมก็ซื้อเองนะครับ บางอย่างก็ จะให้เถ้าแก่ซื้อซื้อให้ แต่อันนี้คือไดโว่เนี่ยผมซื้อเอง เพราะว่าเถ้าแก่ไม่ไม่ควรซื้อให้หรอก ซื้อเองดีกว่า เหมือนกับ เราอยากเก็บไว้ที่บ้านเราก็เก็บได้นะ ดูมันดูดขึ้นมา ใสกิ๊กเลย เนี่ยพอติดเครื่องเนี่ย โอ้โห แรงมากครับน้ำเนี่ย ดู แรงไหม เอฟ ซี ว่าแรงไหมครับ ใช้ ไฟ ยี่สิบสี่ครับ ถ้าสิบสองนี่ผมว่าไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดู ไดโว่ อ่า ไอ้นี้ไดโว่ยี่สิบสี่ ตอนแรกผมว่าจะซื้อสิบสองแหละ ผมกลัวมันไม่ไม่แรงนะ เลยซื้อยี่สิบสี่มา ก็ พอๆกับน้ำประปาน่ะ ความแรงอ่ะ น่าจะเบากว่าประปาหน่อยนึงมั้ง สบายเลย ไม่ต้อง <laughs> ตักน้ำ เดี๋ยวจะ ใส่ เอ่อสิบสองดูมันจะแรงไหม อันนี้จะ เสียบยี่สิบสี่ครับถอดออกใส่สิบสอง ผมว่าน่าจะไม่ค่อยแรงอ่ะ เนี่ย เนี่ยนะต่อสิบสอง โอ้โหเบา เบามาก ดีแล้วผมตัดสินใจซื้อยี่สิบสี่นะ โอ้ถ้าซื้อสิบสองนี่น้ำออกแค่นี้โอ้โห พูดไม่ออกเลย เคลี้ยงทิ้งอ่ะ ถ้าเสียบฝั่งนี้นะ มาอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งก็เหมือนกันครับดูความไหลของมัน กลัวช็อตมากเลยนี่ คุณนุ้ย ผมไม่เคยล้างตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยเหมือนเข้าซอกเนี่ย ไม่เคยล้างครับ รู้ว่าเมื่อก่อนเคยล้างเหมือนกันน่ะ ทีนี้มันดูดน่ะ ทุกคันเลยที่ผมล้างอ่ะ โอ้ ตืดโอ้ยแทบจะร้องไห้อ่ะ ฝนก็น่าจะไม่ตกละมั้ง อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ